พาทุกท่านมาชมถนนครับผม ถนนในเมืองอุบลครับผมมื้อนี้เราจะเริ่ม เราจะมาชมถนนพรหมราชเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจาก แยก หลังวัดสุปัต สุปัตนารามครับสุปัตนาราม แยกข้างหน้าเป็นแยกวิทยาลัยอาชีวศึกษาครับพี่น้อง ตึกสูงๆนี่ครับสองข้าง วิทยาลัยอาชีวะครับผม ครับสองข้างวิทยาลัยอาชีวะ แยกข้างหน้าเรานี่เป็นแยก ถนนพรหมราชตัดกับถนนอุปราชครับพี่น้อง ขวามือไปวารินชำราบซ้ายมือ ออกไปอำนาจเจริญครับผม นี่ครับเส้นนี้ครับ แยกนี้ครับ ขวามือไปวารินครับซ้ายมือไปอำนาจเจริญครับผม พรหมราชเป็นเมืองเก่าครับเป็นเมืองเก่าย่านเมืองเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ถนนพรหมราชครับผม เรามาตอนเช้าๆครับยังบ่ถึงหกโมงครับมาถ่ายทำ ก็มีร้านค้าร้านขายผ้า มีตลาดผ้าครับโซนนี้ ถัดไปอีกถนนเส้นหนึ่งจะเป็นตลาดใหญ่ริมน้ำมูลเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปถ่ายทำให้เบิ่งครับผม ตรงนี้แยก แยกพรหมราชตัดกับถนนอ่า ราชบุตรครับพี่น้องซ้ายมือไป เป็นวันเวย์ครับซ้ายมือไปบ่ได้ไปขวามือได้อย่างเดียวครับ แยกข้างหน้าเรา ขวามือไป อ่าลงน้ำมูลเลยครับ ตรงไปน้ำมูลเลยครับ นี่ครับแยกนี้ครับแยกนี้อีกแยกหนึ่งครับ ขวามือไปวัดหลวงครับผม ซ้ายมือไปเทศบาลครับ แยกนี้ซ้ายมือไปไปรษณีย์ขวามือลงน้ำมูลเลยครับ เส้นลงน้ำมูลถนนลงลงอัน คอยน้ำมูลครับผม ถนนเส้นนี้เป็นวันเวย์ครับผม มาจากทางวารินเข้ามาได้ครับแต่มาจากออกจากเมืองไปวารินบ่ได้ครับผม ต้องไปใช้อีกเส้นหนึ่ง ตัวนี้แยกวัดกลางครับ แยกวัดกลางครับ ขวามือในวัดกลางครับผม วัดกลางครับ ขวามือ ยังเช้าๆอยู่พี่น้องพระเพิ่นกำลังออกบิณฑบาตครับ ถนนเส้นนี้จะไปจด ทางลงน้ำมูลครับ หรือว่า บริเวณวัดไตครับผม วัดไตโรงเรียนเทศบาลบูรพาครับโซนนี้ วัดไตท่า วัดไตพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ครับ ก็บ่ยาวปานใดครับพี่น้อง ประมาณกิโลหนึ่งกิโลกว่าๆ นี่คือวัดไตครับผม ไต่ท่า ไต่เทิงเราจะจุดจุดสุดสุดสิ้นอยู่ตรงนี้ครับโรงเรียนเทศบาลบูรพาวัดไต่ครับผม เราจะจบคลิปไว้ตรงนี้ครับ ถนนพรหมราชครับผม เลยมานิดนึงครับเลยมาหน้าโรงเรียนเทศบาลบูรพาครับเพื่อสิต่อคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปต่อไปจะเป็นถนนโพนแพนครับเลี้ยวขวาไปนี่เป็นถนนโพนแพนครับ